สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่เพ็ญจินดามณีทางช่อง YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาขอโชคลาภจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าและก็หลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่สมเฝ้าทรัพย์นั่นเองนะคะ เราจะได้ หวยตัวไหนนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนจากบ้านเลขที่ 97/5 เลขรถ 794 นะคะ วันนี้แม่เพ็ญขอฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณี ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ไปกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์จะได้เป็นสะพานบุญ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้วันนี้หลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่สมเฝ้าทรัพย์ ให้แนวทางวันนี้หวยฮานอยนอยทุกนอยหุ้นทุกหุ้นหวยทุกหวยนะคะ ใครชอบอะไรก็ไปตัดเล่นตัดเอานะคะ เดี๋ยวแม่เพนจะมาดูกันเนาะดูอันเมื่อวานก่อนเนาะเมื่อวานนี้เข้าไปที่ 00 และก็ 69 ฮานอย ลาวชดเชยนะคะ ออก 69 นะคะ และก็ 00 มาฮานอยปกตินะคะ อันนี้ให้แนวทางเป็นสะพานบุญฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่เพนจินดามณีด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เข้า 2 ตัวนะคะ ให้เล่นเป็นคู่นะคะ จับคู่เข้ากันนะคะ 00 99 6996 นะคะ 6996 แล้วก็ 9966 วันนี้เราจะมาดูธูปที่ขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่ แต่ถ้าใครยังอยากเล่น ธูปตัวนี้อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้นะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีมันมาตัวเดิม 99 ยังไม่ออกนะคะ 66 ยังไม่ออกนะคะ วันนี้ดูว่าธูปวันนี้จะได้อะไรนะคะ เดี๋ยวแม่เพนมาดูกันเนาะ อันนี้นะคะธูปวันนี้นะคะ ขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่สมเฝ้าทรัพย์เนาะวันนี้อาจจะมา 44 จับคู่เป็น 44 33 แล้วก็ 6996 นะคะ หรือจะเล่นเป็น 34 43 93 39 และก็ 6336 ก็ย่อมได้นะคะ เล่นตัดสลับเอา 44 จะมาเบิ้ล 44 หรือเปล่า หรือจะมาเบิ้ล 33 วันนี้แล้วก็ 6996 ระวัง 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ คงเล่นไม่ยากวันนี้นะคะ ใครที่ดูช่องแม่เพนจินดามณีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แม่เป็นเพียงสะพานบุญหรือเป็นแนวทางให้เท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตรงไหนตัวไหนนะคะ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ 64 ฝากช่องแม่เพนจินดามณีด้วยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ จะตัดเล่นสลับคู่เมื่อวานออกเป็น ออกเรียงเนาะเรียงคู่ก็คือ 00 เนาะ 00 วันนี้อาจจะมา 44 หรือ 33 หรือ 6699 ก็ได้เนาะให้ฟังให้จบนะคะ ฟังคลิปให้จบแล้วจะได้เข้าใจนะคะ แม่เพนได้ทำคลิปให้แล้วก็คือจะแจ้งให้เลยจะมา 4 4 4 ก็ได้หรือ 33 ก็ได้หรือ 99 ก็ได้หรือ 66 ก็ได้หรือจะมา 3443 3993 3663 4334 เนาะวันนี้คงเล่นไม่ยากเนาะ คงเล่นไม่ยากนะคะวันนี้ขอฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีทางช่อง YouTube ด้วยนะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะวันนี้เมื่อวานเข้า2ตัว00แล้วก็69ฮานอยชดเชยวันนี้ตามไปถึงลาวนะคะ วันนี้ฮานอยทุกนอยและก็ลาวนะคะแต่ถ้าใครอยากเล่นเป็น หวยทุกหวยหุ้นทุกหุ้นก็ได้นะคะวันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ รู้สึกว่า ธูปนะคะ ก็จะเป็น44ก็ได้หรือ33ก็ได้66ก็ได้99ก็ได้นะคะจะตัดเล่นตัดเอาเป็น6699ก็ได้เนาะ เพราะว่า นะคะ วันนี้นะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะตัด ถ้ามันมาคู่แบบนี้ถ้าขอคู่นะคะก็ให้เป็นเล่นเป็น44 33 69 96 66 99และก็34 43 39 93และก็6336นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะวันนี้ขอฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีทางช่อง YouTube นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะแม่เพ็ญเป็นเพียงแนวทางในการเป็นสะพานบุญเท่านั้นขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะเข้าทุกวันนะคะเข้าทุกวันเมื่อวานก็เข้า00กับ69นะคะ00เข้าฮานอยปกตินะคะแล้วก็ ลาวชดเชยนะคะ69นะคะวันนี้ธูปขอหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่สมเฝ้าทรัพย์ได้44 33 69 96หรือจะเล่นเป็น34 43 6336 9339และก็6699 44นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สาธุนะคะรวยๆนะคะตัวนี้ที่เข้าเมื่อวานนะคะที่เข้าเมื่อวาน00กับ69นะคะวันนี้นะคะจะเอาตัวนั้นไปเล่นก็ตัวเดียวกันเหมือนรู้สึกว่าจะเหมือนกันนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะทุกคนขอฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีด้วยนะคะวันนี้วันที่4กุมภาพันธ์64นะคะรวยๆนะคะตามไปถึงลาวเลยนะคะเล่นไปถึงลาวเลยนะคะรวยๆค่ะ